โอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการหาเงินคริปโตฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมสามารถทำเงินได้จริงแน่นอน 100% นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการถอนเงินให้ดูด้วยนั่นเองนะครับใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการหาเงินคริปโตฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมทำได้จริงแน่นอนนะครับทำได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์เลยนะครับผมใครสนใจที่อยากจะทำเงินคริปโตฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินเริ่มต้นกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับโอเคนะครับก่อนอื่นเลยนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องมีก็คือกระเป๋านะครับในการเก็บเหรียญคริปโตฟรีกันก่อนนะครับผมสำหรับกระเป๋าที่ผมแนะนำให้ไปสมัครนะครับจำเป็นต้องใช้เลยนะครับผมก็คือกระเป๋า FaucetPay นะครับตัวนี้ที่ผมเปิดอยู่ณตอนนี้เลยนะครับสำหรับกระเป๋า FaucetPay เนี่ยเป็นกระเป๋าที่สมัครง่ายที่สุดแล้วนะครับผมเป็นกระเป๋าตัวกลางในการเก็บเหรียญคริปโตและกันเนาะเหมือนกับ Coinbase FaucetPay เนี่ยเราจะไม่สามารถเทรดหรือว่าขายเป็นเงินบาทได้นะจะเอาไว้ใช้ในการเก็บสะสมเหรียญคริปโตเท่านั้นนะครับในการขายนะครับเราจะต้องมีกระเป๋าอีกหนึ่งกระเป๋าเป็นกระเป๋าหลักนะครับไม่ว่าจะเป็น Bitkub Binance Bitazza หรือว่าในส่วนของ สตางโปนะครับที่สามารถขายเป็นเงินบาทได้ส่วนใครที่ยังไม่ได้สมัคร FaucetPay เลยเนี่ยสามารถไปสมัครกันได้วิธีการสมัครผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับ FaucetPay นะครับขั้นตอนการโอนเงินเข้าในส่วนของธนาคารใน YouTube ผมก็ได้ลงคลิปสอนไว้แล้วเนาะว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรสำหรับ FaucetPay ลองเข้าไปสมัครดูได้เลยนะครับในส่วนของ FaucetPay เนี่ยใช้งานไม่ยากนะครับเป็นตัวกลางในการเก็บเหรียญเท่านั้นเนาะอันนี้คือกระเป๋านะครับต่อไปช่องทางที่เราจะใช้ในการทำเงินคริปโตนะครับต่อมานะครับผมก็คือช่องทางในการทำเงินคริปโตฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับผมเว็บไซต์นี้นะครับมีชื่อว่า kiddyearn.com นะครับเป็นอีกหนึ่งเว็บที่ผมใช้ในการหาเหรียญคริปโตฟรีมาโดยตลอดนะครับโดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับทำเงินได้จริงแน่นอน 100% นะครับทำได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์ตัวนี้เนี่ยไม่มีค่าสมัครไม่มีการเติมเงินสักบาทเดียวนะครับทำได้แน่นอนลิงก์การสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดสมัครเข้ามาได้เลยนะครับถ้าเราไม่อยากกดลิงก์สมัครนะครับก็ค้นหาที่ Google ได้เลยเขียนคำว่า kiddyearn แบบนี้ตามด้านซ้ายมือตรงนี้ได้เลยนะครับในส่วนของการแปลภาษานะครับแนะนำให้ใช้ผ่านตัว Google Chrome นะครับทั้ง Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์นะครับเพราะว่าเว็บไซต์เนี่ยมันเป็นเมนูภาษาอังกฤษเนื้อหาเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับถ้าใช้ผ่านตัว Google Chrome สามารถแปลภาษาได้นั่นเองนะครับเมื่อเรากดลิงก์มาแล้วเนี่ยให้เรากดคำว่าลงทะเบียนนะครับในส่วนของการลงทะเบียนหรือว่าสมัครสมาชิกใหม่นะครับผมเราจะต้องมี Gmail ในการสมัครนะครับใครที่ยังไม่มีนะครับก็ไปสมัครให้เรียบร้อยเนาะกรอก Gmail ของเราลงในช่องแรกนะครับตั้งรหัสผ่านในช่องที่2ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบหนึ่งในช่องที่3นะครับ จากนั้นกดติ๊กถูกแก้ captcha นะครับ แล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลย เมื่อเรากดลงชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปยืนยันตัวตนในส่วนของอีเมลที่เราใช้สมัครด้วยนั่นเองนะครับโอเคนะครับ เมื่อเราทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับ ผมก็จะอยู่ในหน้านี้เลยนะครับสำหรับหน้าเว็บไซต์นะครับ ผมก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผมง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ ในมือถือดูไม่ยากนะครับทำง่ายเหมือนกันนะครับ ในส่วนของเมนูนะครับจะอยู่ที่ด้านซ้ายมือตรงนี้เลยนะครับ ส่วนคะแนนในเว็บไซต์ kiddyearner นะครับดูที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับ ผมเป็นคะแนนนะครับผมที่จะใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินคริปโตนั่นเองนะครับคะแนนของผมก็ดูตามจำนวนเลยเนาะผมนับไม่ถูกเหมือนกันว่ามีเท่าไหร่นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นภาพรวมของบัญชีนะครับ เป็นคะแนนยอดเงินในบัญชีนะครับ แล้วก็คะแนนเหรียญนะครับ เงินฝากอันนี้เราไม่ฝากหรือว่าลงทุนอยู่แล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของจำนวนการอ้างอิงนะครับ หรือว่าการแนะนำหรือว่าเชิญชวน เราสามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้ โดยการใช้ลิงก์แนะนำตรงนี้เลยนะครับ ในการโพสต์ในการแชร์ออกไปต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับความสามารถแล้วก็เทคนิคส่วนบุคคลนะครับในการแนะนำเพื่อนเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยมีเทคนิคแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับในการเชิญในการแนะนำเพื่อนคำว่าเชิญเพื่อนเนี่ยเราสามารถไปเชิญใครก็ได้ผ่านทางช่องทางออนไลน์ต่างๆ ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok นะครับเราสามารถไปแนะนำเพื่อนได้หมดเลยทุกช่องทางนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับหรือว่าส่วนแบ่งจากการเชิญเพื่อนเนี่ยถึง 50% ของรายได้ของเพื่อนก็คือแบ่งมาครึ่งหนึ่งเลยนะครับจากการเชิญเพื่อนนั่นเองก็ลองไปแนะนำดูนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะก็ให้เรามากดที่เมนูที่2นะครับสำหรับเมนูที่ 2 ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเมนูการถอนเงินโดยการใช้คะแนนนะครับแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญคริปโตฟรีนั่นเองนะครับในการถอนเงินนะครับตรงนี้มีเหรียญคริปโตทั้งหมดนะครับผม7เหรียญนะครับก็จะมี Bitcoin FaucetPay ทั้งหมดนะแล้วก็ Tron นะครับหรือว่า TRX Dogecoin Litecoin Shiba Inu นี่ต้องเป็นกระเป๋า Coinbase เท่านั้นนะครับ XRP นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Matic นะครับการถอนเงินนะครับผมไม่มีขั้นต่ำในส่วนของคะแนนในการถอนนะครับมีเท่าไหร่เราก็สามารถถอนได้เลยนะครับผมถ้าเราอยากรู้ว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นเงินกี่คริปโตนะครับเป็นเงินกี่บาทแล้วก็ดูจากเหรียญที่เขาขึ้นไว้ให้วิธีการถอนนะครับดูตรงนี้ป้อนอีเมลนะครับบัญชีของคุณสำหรับการถอนเงิน FaucetPay และก็ Coinbase นะครับบัญชีในการถอนเงินเนี่ยก็คืออีเมลนะครับเราใช้อีเมลไหนในการสมัครกระเป๋า Faucet และก็กระเป๋า Coinbase นะครับเราต้องใช้อีเมลนั้นในการรับเงินนะครับไม่สามารถใช้เป็นลิงก์ได้นะครับต้องใช้เป็นอีเมลเท่านั้นเนาะตรงนี้นะครับก็ใส่อีเมลในช่องแรกนะครับตรงกระเป๋าสตางค์นะครับแล้วก็ช่องที่2จะเป็นในส่วนของคะแนนที่เรามีอยู่นะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมมีคะแนนทั้งหมดตามนี้เลยนะครับผมไม่รู้ว่านับยังไงนะครับและเราอยากรู้ว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยได้รับกี่คริปโตนะครับอย่างเช่น Bitcoin ตอนนี้สินค้าหมดนะครับถ้าขึ้นแบบนี้คือสินค้าหมดต้องรอทางเว็บเติมเข้ามานะครับแต่ถ้าเหรียญไหนที่ถอนได้มันจะขึ้นคำว่า 100% แบบนี้เลยถ้าเราอยากรู้ว่าตรงนี้เนี่ยเป็นยอดเท่าไหร่นะครับก็ให้เราจำแล้วก็คัดลอกไปก็ได้นะอย่างเช่น Bitcoin เนี่ยผมคัดลอกมานะครับก็เข้าไปที่ Google นะครับให้เรานะครับทำการค้นหาคำว่าแปลงค่า BTC ให้เราทำการค้นหาแบบนี้เลยในส่วนของเหรียญคริปโตที่เราทำการถอนนะครับ ถ้าเราอยากรู้เหรียญอะไร แล้วก็ใส่ชื่อเหรียญนั้นลงไปนะครับ ตัวย่อนะครับมันจะมีข้างหลังตัวเลขนะครับผมนี่ครับ BTC TRX DOGE นะครับก็คือ Dogecoin นะครับ LTC นะครับ Shiba นะครับ XRP แล้วก็ Matic นะครับ เราสามารถดูตัวย่อได้นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็น Bitcoin เนาะ พอเราเข้ามาที่หน้า Bitcoin เนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับ ราคาเหรียญณปัจจุบันต่อ 1 Bitcoin นะครับก็คือ 1.0000 คือ 1 Bitcoin นะครับ เมื่อเราคัดลอกยอดที่เราได้รับมาแล้วเนี่ยเราก็วางลงในช่องแรกเลยแบบนี้นะครับ มันก็จะคำนวณเป็นเงินบาทให้เรานะครับผม อันนี้คือยอดที่ผมจะทำการถอนแล้วได้เท่านี้เลยนะครับ ก็จะเป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ 108.70 สตางค์นะครับ อันนี้คือยอดที่ผมจะได้รับเนาะ แต่ว่าในส่วนของ Bitcoin เนี่ยมันสินค้าหมดนะครับ ผมจะทำการเลือกถอนเป็นเหรียญ Dogecoin นะครับ Dogecoin ราคาเท่าไหร่เราก็มาคำนวณได้ใน Google เหมือนเดิมนะครับ เพียงแค่เราเขียนคำว่า Dogecoin DOGE นะครับแบบนี้ราคาอยู่ที่ 2.54 สตางค์นะครับ ผมจะได้รับ Dogecoin อยู่ที่ 43 เหรียญนะครับผมคัดลอกไปแล้วก็มาคำนวณตรงนี้ ราคาก็จะเป็นอยู่ที่ 110 บาทนะครับจากนั้นนะครับผมให้เราเลือกนะครับ แล้วเราก็เลือกลงมาคำว่าถอนนะครับนี่เลยกดเข้าไป ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับผม มันขึ้นแบบนี้คือว่า Faucet ไม่เพียงพอสำหรับธุรกรรมนี้ ก็คือยอดเงินนะครับในกระเป๋าของ Kitty Earn เนี่ยมันไม่เพียงพอสำหรับเหรียญที่เราต้องการถอนนะครับ ถ้าเราจะถอนเนี่ยเราก็ลองเลือกเหรียญอื่นๆดูนะครับผมอย่างเช่น Tron TRX เราก็ลองเลือกดูว่ามันมีเพียงพอในการถอนหรือเปล่านะครับแบบนี้เลย อันนี้ก็คือไม่เพียงพอเนาะโอเคนะครับ อันนี้ผมถอนเป็นเหรียญ Litecoin แทนนะครับ ในส่วนของเหรียญที่ถอนไปเมื่อกี้นะครับที่ถอนยกตัวอย่างเนี่ยก็คือ Dogecoin Tron แล้วก็ XRP เนี่ยไม่สามารถถอนได้เพราะว่า Faucet ไม่เพียงพอนะครับก็คือยอดเงินในระบบไม่พอเนาะผมเลยต้องเลือกถอนเป็น Litecoin นะครับถอนไปจนหมดคะแนนเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้ขึ้นมาเรียบร้อย เมื่อเราถอนเสร็จนะครับเราสามารถเข้าเช็คในกระเป๋าของเราได้เลยนะครับว่ามียอดเงินเข้าหรือเปล่า เพราะว่าถอนปุ๊บเนี่ยเงินจะเข้าทันทีนะครับลอง refresh ดูนะยอดเงินตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับจากมี0นะครับผมเดี๋ยวผมซูมให้ดูเนาะเมื่อกี้นะครับมี0นะครับตอนนี้เป็น 4.14 ดอลลาร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมได้รับมาที่ 1 รายการตรงนี้นะครับยอดเงินตรงนี้เลยนะครับ Kitty Earn นะครับผม 0.04459550 LTC นะครับวันที่ 18 พฤษภาคม 2566 นะครับก็คือถอนไปเมื่อกี้เงินเข้าเลยนะครับในส่วนของเว็บไซต์ Kitty Earn เนี่ยก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับอันนี้คือการถอนเงินต่อมาวิธีการหาคะแนนนะครับหาอย่างไรบางคนไม่เข้าใจ ในส่วนของการหาคะแนนเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้เลยนะครับอันแรกนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทำภารกิจนะครับซึ่งการทำภารกิจเนี่ยก็เป็นการทำในเว็บไซต์นี่แหละนะครับภารกิจจะทำการ refresh ทุกเวลาเที่ยงคืนของทุกวันนะครับผมก็จะมีอะไรบ้างกรอก faucet 10 รายการกรอก5 faucet กรอก 20 faucet นะครับ15 short link นะครับภารกิจตรงนี้นะครับเมื่อเราทำครบตามจำนวนแล้วเนี่ย เราสามารถมากดรับคะแนนเพิ่มเติมได้นะ เมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำแบบทดสอบนะครับ การทำแบบทดสอบคืออะไรนะครับ ตัวนี้ทำได้ 50 ครั้งต่อวันนะครับ แบบทดสอบนะครับ ถ้าเราตอบผิดนะครับ เราจะเสียคะแนน 50,000 คะแนน ถ้าเราตอบถูกเราจะได้รับ 100,000 คะแนน วิธีการทำนะครับเขาก็จะมี choice ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ เราก็มาเลือกนะครับผม เป็นการบวกลบตัวเลขนะครับ แล้วเราก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ถ้าเราเลือกถูกนะครับ ก็กดเรียกร้องไปนะ แต่ถ้ามันผิดมันก็จะแจ้งเราว่าผิด แล้วก็จะลบคะแนนเราไปนะครับ เมื่อกี้ผมเลือก 8 แล้วก็กดเรียกร้องไปนะครับ ซึ่งผมตอบมั่วนะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการทำแบบทดสอบนะครับ ผมทำไป 1 ครั้งเนาะ ต่อมานะครับ เรามาดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับ ก็คือก๊อกน้ำแบบอัตโนมัตินะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ย ให้เราทำการรอขีดสีดำตรงนี้เต็มหลอดนะครับ ถ้าเต็มหลอดแล้วเนี่ย เราจะได้รับในส่วนของคะแนน การทำตรงนี้นะครับ เราจะต้องมีในส่วนของพลังงานที่เราได้รับจากการทำภารกิจมานะครับ มันก็จะทำตรงนี้ได้นะ เมนูต่อไปเป็นเมนูงานนะครับสำหรับเมนูงานตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าการแชร์ของ kiddyearn ของเราในการแชร์ออกไปนะครับ ถ้าเราทำการแชร์ kiddyearn ไปยังช่องทาง Instagram นะครับ เราก็นำลิงก์นะครับ หรือว่าแคปภาพหน้าจอลงตรงนี้นะครับ แล้วก็กดส่งไปเนาะ หรือว่าใครโพสต์ในส่วนของ Facebook นะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์มาแล้วก็เอามาส่งให้เขานะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับช่องทางนี้นะครับ ก็จะเป็นการทำแบบสำรวจนะครับ หรือว่าตอบแบบสอบถามออนไลน์นะครับ ใครที่เป็นสายแบบสำรวจเนี่ย สามารถเข้ามาทำช่องทางนี้เพิ่มเติมได้เลย เมนูต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการเรียกร้อง Faucet นะครับ ในการกดคลิกเคลมคะแนนนะครับผม ตรงนี้เราจะได้รับคะแนนมากถึง 1,200,000 คะแนนนะครับ กดได้วันละ 100 ครั้งนะครับในการกดอย่างไรเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ แก้ captcha ก่อนเลยอันดับแรกนะครับ จากนั้นเนี่ยเรียงข้อความภาษาอังกฤษให้ถูกต้องนะครับ ตามกรอบสีเหลืองตรงนี้เลยนะครับ เราก็ทำการเรียงเลือกให้ถูกต้องนะครับพอเราเลือกครบแล้วเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างกดสะสมรางวัลของคุณได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมได้รับคะแนนมาเรียบร้อยแล้วกดโอเคไปนะเราต้องรอเวลาอีก 3 นาทีนะครับในการกดเคลมครั้งถัดไปนะครับผมอันนี้คือการกดเคลมคะแนนฟรีเนาะต่อมาเป็น PTC นะครับก็คือการคลิกเว็บไซต์โฆษณานะครับเพื่อที่จะได้รับคะแนนนะครับในการคลิกโฆษณานะครับผมตรงนี้เนี่ยมีการคลิกแบบ PTC ก็คือการคลิกแบบหน้าเว็บเลยนะครับแล้วก็เป็นโฆษณาแบบหน้าต่างนะครับในส่วนของการคลิกตรงนี้นะครับผมมีทั้งหมด 9 โฆษณา คะแนนที่เราจะได้รับเนี่ยอยู่ที่ 5,190,000 คะแนน วิธีการทำนะครับก็ให้เราเลือกนะครับโฆษณาที่เราต้องการคลิกเข้าไปนะครับคะแนนนะครับก็จะไม่เท่ากันเนาะเพราะว่าระยะเวลาไม่เท่ากันมี5 วิ 10 วิ 30 วิแล้วก็ 15 วินาที ผมเลือกเป็น 5 วิแล้วกันเนาะจะเร็วนิดนึงนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับรอเวลาด้านบนเนี่ยมันจะมีเวลากำหนดอยู่ จากนั้นนะครับรอ การแก้ captcha แบบนี้เลยกดตรวจสอบนะครับถ้ามันขึ้นโฆษณาแบบนี้แล้วนะครับผมเป็นเว็บไซต์โฆษณาเนาะให้เราทำการกากบาทปิดไปได้เลยจากนั้นเนี่ยเราจะได้รับคะแนนขึ้นมาแบบนี้กดโอเคอันนี้คือการคลิกโฆษณาเรียบร้อยแล้วนะครับเมนูต่อไปเป็นการทำโฆษณาแบบหน้าต่างนะครับการทำโฆษณาแบบหน้าต่างตรงนี้ผมต้องย้ำนิดนึงนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยโดนแบนบัญชีกันเยอะมากนะครับในการทำตรงนี้นะครับบางครั้งเนี่ยมันไม่เสร็จสมบูรณ์นะ กดไปนะครับพอเราทำไปปุ๊บนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่ามันจะขึ้นอย่างไรนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมนี่ครับมันก็จะเสร็จขึ้นมาแบบนี้เลยถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับไม่มีการแก้ captcha นะไม่มีให้เราเลือกนะครับถ้าเรากดตรวจสอบไปแล้วเนี่ยมันก็จะแจ้งเราว่า captcha ไม่ถูกต้องนะครับแบบนี้เลยนะครับผมเห็นไหมในกรอบสีแดงนะครับที่มันแจ้งมานะครับ captcha ไม่ถูกต้องถามว่าต้องทำอย่างไรตรงนี้ผมไม่สามารถแก้ไขได้เพราะว่ามันเป็นที่ระบบของเว็บไซต์นะครับถ้าเราทำแล้วมันแจ้งแบบนี้คือให้เราหยุดทำก่อนนะถ้าเราฝืนทำต่อเนี่ยมันจะแบนบัญชีของเรานะครับผมต่อมานะครับให้เรามากดที่เมนูการแก้ short link นะครับหรือว่าภาษาไทยที่มันแปลว่ากางเกงขาสั้นนะทุกคนที่มันเขียนคำว่า short link นะครับผมกดเข้ามานะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการแก้ลิงก์โฆษณานะครับผมมีทั้งหมด85ลิงก์นะครับคะแนนที่เราจะได้รับเนี่ยถือว่าหลักร้อยล้านเลยนะครับผมถือว่าเยอะมากๆนะครับถ้าเราทำผ่านทั้งหมดนะก็คือเราต้องทำทั้งหมดถ้าเราอยากจะรับคะแนนทั้งหมดตรงนี้นะครับเป็นคะแนนนะการทำในคอมค่อนข้างสะดวกและง่ายกว่าถ้าเราทำในมือถือเนี่ยค่อยๆทำนะครับเพราะว่าโฆษณาแจ้งเตือนจะเยอะมากๆนะครับอย่างเช่นเรากดเข้าไปปุ๊บนะครับเยี่ยมชมลิงก์สั้นนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราสังเกตนะครับว่ามีเวลานับถอยหลังแบบนี้หรือเปล่ามีปุ่มให้เรากดคลิกดำเนินการต่อหรือเปล่านะครับบางครั้งมันก็จะขึ้นโฆษณาขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เราค่อยๆกดนะครับถ้าในมือถือเนี่ยพอกดปุ๊บมันก็จะเด้งเข้าหน้าโฆษณาทันทีนะครับผมให้เรากดย้อนกลับมานะครับนี่ครับเห็นไหมพอผมกดในคอมมันก็จะเด้งเหมือนกันนะครับผมเป็นการแจ้งเตือนโฆษณาเข้ามาแก้ captcha นะครับแล้วก็เลื่อนลงมากดคลิกที่นี่เพื่อดำเนินการต่อนะครับให้เราทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะในส่วนของการคลิกโฆษณานะครับหรือว่าแก้ short link นั่นเองตรงนี้นะครับผมมาถึงขั้นตอนรอเวลานะครับ10 วินาทีนะแล้วก็รอเวลาตรงนี้นะครับผมพอเวลาหมดแล้วเนี่ยให้เราเลื่อนลงมาดูด้านล่างนะครับว่ามีปุ่มให้เรากดรับลิงก์หรือเปล่าถ้ามีให้เรากดนะครับนี่ครับมันขึ้นคำว่ารับลิงก์เราก็กดไปถ้ามันขึ้นโฆษณาเราก็กลับมาที่หน้าเว็บเหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับผมได้รับคะแนนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม1,800,000 คะแนนกดตกลงอันนี้คือการทำ short link นะครับหรือว่าแก้ short link โฆษณานะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของเมนูการทำคะแนนนะครับส่วนเมนูกองทุนนะครับและก็เงินฝากตัวนี้ผมไม่แนะนำนะให้เราเล่นฟรีนะครับเมื่อเราทำคะแนนได้เท่าไหร่เราก็สามารถถอนได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องรอยอดสะสมเยอะก็ได้นะครับถอนเข้ากระเป๋า FaucetPay ไว้เลยก็ได้นะครับผมเมื่อกี้ผมถอน Litecoin ไปใช่ไหมเดี๋ยวผมถอน Litecoin ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับคะแนนมีแค่7ล้านนะครับผมกดถอนเลยนะครับถอนแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้กดโอเคไปนะจากนั้นเนี่ยให้เราเข้ามาเช็คในกระเป๋าของเราเลยนะครับว่าเหรียญที่เราถอนไปเนี่ยมันเข้าหรือเปล่านะครับก็ได้เพิ่มมาเป็น2รายการเนาะนะครับถอน Litecoin ไปทั้ง2รายการเลยนะครับยอดรวมมูลค่าเป็นดอลลาร์นะ 1.15 ดอลลาร์นะครับผมก็ประมาณนี้ในการทำเงินคริปโตฟรีไม่ยากถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับถ้าใครชอบการหาเงินฟรีคริปโตนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ